เทศในวงปฏิบัติมันคอจะเทศไปกว้าวงขวางให้เสียเวลาเวลามากมายเทศย่นลงมาในจุกสําคัญสําคัญเป็นเทศเรื่องทุกข์อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศแตะกว้างขนาดไหนสิ่งน,นั้นไม่เคยทุกข์ แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้างถึงนั้นก็ไม่เป็นทุกข์ยูในสถานที่ใดสถานที่นั้นนั้นไม่เป็นทุกข์สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์สิ่งของมากน้อยที่เป็นปรกรรมจิตของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่โลกประหกัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิด เพราะฉะนั้นถึงโดนกันอ er, the ยู layers, ่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดแต่ไม่ได้นี่โลกเราก็มาโง่ตรงนี้มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถอย่างพระพุทธเจ้าแล้วไม่มองเห็นใครว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกแห่งทุกชี้ถูกติดที่แก้ทุกชี้ลงที่ไหนชี้ลงในเบญจขันธ์ของเรานี้กับใจนี่เป็นหลักสำคัญนี่แหละ สถานที่ทุกเกิดเกิดที่นี่ทันว่าเพราะสาเหตุที่จะทำให้ทุกเกิดก็มีอยู่ที่นี่นิบากที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกายมีเป็นนิบาศคือผลของสิ่งที่ผิดขึ้นมาได้จากที่เหลืหรือชาตัญหาทา่ผิดใ้้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามจึงเรียกาวิบากก็อยู่ที่ตัวของเรา ทุธิจะผิดกทุกข์ให้เกิดขึ้นโดยลําดับลําดับภายในจิตก็เกิดขึ้นภายในจิตนี่เองให้เกิดขึ้นทีพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่หลบปีดปีดตัวด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องหลบปีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่ค้นกันไปจากที่นี่ไม่ค้นที่อื่นนี่เพราะอย่างนี้ ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นนี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกันถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้วจิตใจจะล่าวุญขุนมัวกระวนกระวาไปกับทุกข์เสียทั้งหมดทุกข์เลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งรวมเอาเข้าไปอยู่ในกองทุกนั้นทุกเผาจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกในขันได้อีกนี่เพความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ ที่นี้เราจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้ตำหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกันใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกปลีกตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มีอุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยังไม่มีความสามารถนะทำเปก็ต้องยอมรับทุกมากน้อยเท่าไหรก็ต้องยอมรับจิตใจแม้จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้องทุ่มลงไปให้กิเลสเผาเอา หให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในท่านในขันเผาเอาเพราะอำนาจแห่งกิเลสพะให้หลงเข้าไปให้มันเผาเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างจิตกััขั์ที่แสดงต่อกันและที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิดตายเกิดมาเป็นของดีเมื่อไรในขณะที่เกิดก็ออกมาจากช่องแคบ จนสลบสลายไม่รู้สึกตัวจนไม่รู้ว่าทุกเป็นยังไงแล้วภาพความจําก็หายหมดในขณะนั้นนี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิดยินแย้งแย่งสายต่อความเกิดแต่โศกเศร้ามั่งหมยในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากันถ้าจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรผิดแตกกันเลยมี่อ็ตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงมันเลยรักษากันมา แล้วก็เป็นผู่เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเราท่านท่านที่มองเห็นกันอย่างนี้มันผ่านมาจากคูกคี่เรารอดตายด้วยกันทั้งนั้นถ้าพิจารณาตามหลักธรรมชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขนาดที่ตกลอดออกมามันตกลอดออกมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้นนี่อนเอนเราก็ไม่ทราบความจําก็หายหมดไม่ทราบเราเกิดมาแต่เมื่อไหร่วันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบว่ามันเป็นพ่อมีเป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ขาพ่อแม่บอกต่ล่าเวลาเท่านั้นเท่าน,นี้พ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัวเอยังไม่มีทางทราบ <c oughs> นั้นมืดมาโดยลําหนักนั่นแหละเรื่องจิตมืดด้วยลบความจดจำของตนจะหายหายหมดด้วยมันมืดไปหมดนี่เราแสดงเรื่องกองทุกแล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บัดนั้นแ่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไร ภูเขาทั้งลูกลูกไหนมากระทบกระเทือนเราให้รับความลำบากต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนมากระทบกระเทือนเราให้ลำบ,า,ลบา,าก,กาบาไม่มีน้อยที่สุดน้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มีเช่นตรงไม้ล้มทับคนนี่น้อยหาหนึ่งก็ไม่มีไอที่ขันล้มทับเรานั่นสิทับอยู่ทุกผู่ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลาการพาดืนพาเดินพานั่งพานอนพาขับพาถ่ายพานักพานอาหาร ทานุ่งผะห่มเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทับคนไม่ไหวต้องหาทางออกหาทางบรรเทากันเราอยู่กันด้วยการบรรเทาใจจิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเองจิตมันฟุ้งเฟ้อเหิมไปโน่นไปนว่าอนาคตเป็นลมเป็นแรงบ้ามโนภาพเปนโน่นหวานนั่นจะดีอันนี้จะดีจะลึ่นเรองมันเทิงที่นั่นจะสุขที่นี่จะสบายจิตมันเพ้อเพลินไปโน่นเสียมันลืมความทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งทั้งที่ มีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละถ้าเราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีนะนีะ่จะว่าเราเหลิงหรือไม่เหลิงของจริงมีอยู่แสดงอยู่ความก็กทะเพือนน่นถ้านในขันมีอยู่ทําไมไม่เห็นโทษของมันที่มันก็โทะเพือนตลอดเวลาแล้่เราจะหวังว่าความเพลิดเพเลินอะไรจากสิ่งเหล่านี้เล่ายิ่งขนาดเก็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ ยิ่งทับยิ่งขมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมเดียวอวัยวะส่วนไหนเป็นทุกไปด้วยกันเป็นไฟไปด้วยกันหมดเผากึมาที่จิตใจถ้าจิตใจแล้วมีทมเป็นกรอบเครื่องป้องกันแล้วแล้วก็เป็นไฟไปด้วยกันกับธาตุขันยิ่งมีความทุกร้อนและยิ่งเป็นไฟคองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันได้อีกเพราความหลงรู้เท่าไม่ถึงการนี่คิดดูนี่ตที่เรีะกว่าดดสงขามให้พิจารณาอย่างนี้ แล้วที่นี่ถึงคาจะตายหรอขนาดไหนไมันไม่เหมือนเกิดเกิดมันความจํามันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีอย่าง,ง,ทงทั้งที่ทุกข์ความจดจำเหล่าน,นั้นก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เ่็งสาภาวะเกี่ยวกับโลกองทุกข์เด็กก็ไม่ค่อยมีมากท,ท,ทั้งที่ทุกข์เหมือนกันก็ตามแต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขานั่งหนักนี่เป็นยังไง เราจะตรงจิตลงที่ไหนเขามันมีแต่ไฟทั้งนั้นถึงวันเรสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธาตุขันทั้งร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างแต่ต้องไม่ได้เป็นไฟทั้งนั้นนี่เราจะตรงจิตลงตรงใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึกพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเสียตั้งแต่บัดนี้าการพิจารณาให้รู้เรื่อง ตามความจริงของมันก็ทําความเข้าใจายอย่างที่เราทราบในที่เคยแสดงให้ฟังรูปเป็นรูปไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงน,นันจริงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลยจริงอย่างสุด่วนเวทนาเป็นเวทนาคือทุกขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกแม้แต่ทุกเองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมันทําไมเราไปแบกความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกทําไม ตั้งแต่ทุกเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันแล้วมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกเวทนามันไม่ทราบมันให้ร้ายแก่ผู้ใดมันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนๆตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเองก็ไม่ให้ความหมายตัวเองแล้วไม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นทําไมจึงต้องไปให้ความหมายมันแล้วไปแบกความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองนี่ก็แสดงว่าเราโง่นะถ้าเราทราบเรื่องนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั้นเป็นเวทนานั้นเป็นทุกข์กันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุด จุดสุดท้ายของทุกอันนี้มันจะ,จะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกันไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณะหนึ่งสุดท้ายระเบียทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายต่งเนี่ยหลักสำคัญมีอยู่สองจุดร่างกายทั้งน่างนี่แล้วก็แบกทั้งทั้งที่ทุกข์ทั้งที่เป็นไฟแล้วก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างแยกไม่ออกถ้าไปพิจารณาเมื่อเรา,าทราบท่านว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหาก มโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตามเช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่เพียงเท่านั้นนี่มีเป็นความเห็นอันถูกต้องที่ระหว่างจิตกับร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิตพอมายวะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนาเป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้น ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีกว่าเวทนาไม่ว่าจะเพียงเกิดขึ้นเท่าเพียงเท่านี้ถึงจะเกิดข,ข,ขึ้นมากกว่านี้จะมาต้งเวทนาทนไม่ไหวมันแตกลงไปก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันด่างค่เวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริงมีเป็นข่านเป็นข้อหนึ่งที่เราจะทําความเข้าใจให้กับสิ่งนี้โดยถูกต้อง ถ้าทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้้งโดย้วยปัญญาของเราแล้วถึงจะอยู่ใน่ามกลางกองไฟก็ตามคือาตาขานนี้เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบความหมายตัวเองว่าเขาเป็นไฟเราพูดเพื่อแค่เรานั่นเองอ้าวอยู่ใน่ามกลางของกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยนี่จะบานแต่เราเป็นเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มากน้อยเท่าไหร่รู้ความรู้นี้ไม่ได้อภัพมีรู้อยู่ตลอดเวลาขอให้มีสติเถอะ ชนะชาันตลอดสายอ้าทนไม่ไหวหรือเวทนานี่ขึ้นขนาดไหนทนไหวเอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่มาได้ดับผู้รู้นี่คือใจใจมีปัจฉาที่ไหนไม่ดับไม่มีการดับันกันาจะได้มาจิดทองที่เ,เกิดน,นวมตังสังก็คือใจดวงนี้เองเนในเดียวเท่าไปตามบุญตามกรรมตมงังตนถ้าเราพิจารณาทางด้านปัญญานิจิตขอเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะทุกข์ระท้านกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นทัญงาที่เป็นหมายว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา ก็ความหมายความหลอกเนี่ยเราก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไรเ,เราจะเกิดเราจะตายหมายไปทําไมเรื่องธาตุเรื่องขันน้องเขามีการประชุมหรือการผสมขเขา้าแล้วมีการตั้งอยู่มีการสลายไปตามเรื่องของเขา่าไปเษสษฉันสั้นวยว่อเขาจะไปแบกไปหามเขาให้เขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวงเราจะไปสู่บ้านู่เยือนขวางบ้าน ขวางถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษอันนี้เรื่องคติธรรมนาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทางต้นทางคือความเกิดปลายทางก็คือความตายกลางทางคือความทุกข์ความลําบากที่เป็นมานอย่างที่เราเห็นนี่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้นในท่าในขันมีอะไรที่ให้เป็นความสุขความสบายถ้าเรามาประกอบขึ้นภายในจิตงเราให้เป็นความรื่นเรงด้วยพุณงความอยู่ของเหล่านี้หาความสุขไม่มีในขันอันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลย นี่วิธีพิจารณาหรือรบกันระหว่างกองทุกข์กับเราวิญญาณก็เป็นวิญญาณหนึ่งมันเหมือนเหมือนกันพิจารณาเห็นตามเป็นจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกขเป็นทุกขแท้ๆไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่ว ถอยห,หน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณานี่ à, ก่อนเดี๋ยวเป็นหินรับปัญญาพิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุดให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากอะไรทั้งหนดให้มันรู้ทันโดยลําดับลําดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงนั่นมันแยกกันออกได้าตาก็ตาแต่เถิดอสบายเลยนี่คืออยู่สบายตายสบายนั่นแยกกันได้ไม่ไฟนอกบ้านเข้ามาไหม้ในบ้านเราไม่ให้ไฟ ธาตุธาขังที่มันเป็นการกำานิดมันมาไหม้จิตใจลงเราให้เดือดร้อนไปตามนี่คือวิธีดําเนินวิธีแก้ทุกิธที่รู้เท่าทุกข์วิธีถอนทุกข์ไม้ทุกข์คำา่านสร้างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกขเวทนานั้นเข้ามาเผาโดนจิตใจของเราเราก็อยู่สบายท้าสุขจิตนี้เป็นสาระอันสําคัญนั่นแหละมีแต่มีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันเหล่านี้ เพราสงวนรักษาอันนี้ไว้ให้ดีด้วยสติด้วยปัญญาของเราเราไม่ได้ล่มจมไปร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาเจ้าว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลงไปของเขานจิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่ที่หายเพราะนั้นการตายจึงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความพื้นภูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นได้ยังไงเขามีจะทรงตัวไว้ได้ ด้วยความภูมิใจของเราห mm hmm. นี่จิตนวมมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบันเฉพาะอย่างยิ่งขนาดที่เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตายเรามีการป้องกันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบครอบครบสิดนแล้วไปไหนก็ไปเถอะร่างกายแะแตกไปอันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วดุจได้ลับธรรมชาติของตัวเองผู้ป้องกันตัวได้ได้นีนแล้ว,เป,ลวเป็นผู้ปผอ้ปลอดภัย ทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเลยเมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไปไหนก็ปลอดภัยหนึ่งเป็นหลักสำคัญเนี่ยการปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลยให้มันเข้มข้นจิตใจของเราตายตา้เป็นจะไปอ่อนแอจะไปท้อถอยทุกเวทนามันเคยมีมาตั้งเดิม ใครจะท่อถอยไม่ท่อถอยประมานนั้นก็เป็นทุกขเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความท่อถอยนอกจากจะมาทับถมเจ้าของเท่านั้นเองนี่เรยสงครามสงครามจิตสงครามขันอันเป็นสงครามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไรผมพูดถึงเรื่องกองทุกอันนี้แหละคือกองทุกแท้จริง เรารับผิดชอบเราก็บทบกระเทือนหรืกกอกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขอันคือกิเลสอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี่เท่านั้น,นไม่มีอันใดที่จะมาทําให้เราได้รับความเดือดร้อนภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคยมาทับใครเออสินท่าอากาศพกอยู่กางสภาพองเขาแต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุคือขันคือจิตใจของเรานีเ,าเป็นผู้รับิ่งอย่างนั้นรับเป็นสัญญาอารมณ์ มันร้อนมากหนาวมากเรายุ่งไปหมดอมเอานั้นเราเจ็บนั่นปวดนี่น,น่นขนนั่ขันแต่ไม่เจ็บไม่ปวดอายกัวเดือนของโลกมันเป็นโรคความแปรสภาพอน,นิจจังทุกขังร่ารนี่คือโรคแค่ทหนึ่งหนึ่งมีแกนนลวงเราแล้วจะไม่เขาสแสดงตัวได้ย่งไงอันใดที่มีมันต้องสแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมันมันก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขาเราพิจารณาดังนี้จิตใจเรายิ่งจะมี ความเด่นดวงขึ้นมาโดยหมดเกิดความกล้าหาญทองใสก็ชัดเจนกล้าหาญก็กล้าหาญเห็นจิตเป็นอันหนึ่งจากขันอย่างชัดเจนก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปหวั่นไหวกับอะไรมันแน่วแน่อยู่ภายในใจิตใจมีหลักใจมีเรือนใจมีเกราะป้องกันจิตใจ น่าจะอยู่ใน่ามคลางแห่งกองเพลิงคือทุกขเวทนาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในขันนี้ก็สักแต่ว่ารับทราบกันเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะมาทําจิตใจให้ร่วมรวมเสียหายไปเพราะทุกขเวทนาทนั้นเลยถ้าเราไม่ำำจะทาความเหายใจเราเพราะความหลงนี่เท่านั้นฉะนั้นจึงต้องเอาปัญญามาใช้พิจารณาให้รอบครอบกับสิ่งน,นี้นโลกนี้มันโลกเกิดโลกเกิดตายไม่ใช่โลกอื่นโลกใด ไปที่ไหนมันก็มีปัดช่าเหมือนกันหมดเราจะหลบหลีกติดตัวนี้แต่ไหนจะไม่พ้นความตายความเมนื่อมันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากันผิดกันก็นกนไว้ร่ำเวลานิดหน่อยเท่านั้นความจริงน้วมันเท่ากันหากพิจารณาเราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ต้องสู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นแหละคือวิธีการหลบหลีกเข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัวปลอดภัยได้อย่างเต็มใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยต่อตนเองเราเชื่อที่เลตและเชื่อมานาคนราวนี้เรากําลัง่ายเทวีิเลสอลอกทำรอ,อบทำรอบปอกทิเลสออกเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจา้ปาปฏิบัติไว้ชอบยินไม่มีผิดไม่มีพลาดอธิษฐานตามพระองค์แล้วแค่าปลอดภัยไม่มีอะไรเข้ามาแยกย่ำทำลายจิตใจดูก็เป็นสุข ปลอดภัยไปก็ไม่มีภัยมีเดงเพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเองตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเอถอะผู้ที่มีธรรมคลองใจต้องเป็นสุขทั้งนั้นไม่มีอายุธรรมาลมมาจมความลมความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้นหาสา,าระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละคือสร้างความล่มจมความดีเราสร้างเห็นดูประจับปใจใัจจัยของเราอย่างชัดเจนตรงนี้ มัจนจะร่มจมไปที่ไหนมีแต่วความสุขกายสบายใจทีไหนก็สบายอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจักษ์กับใจของผู้ปฏิบัติเราเกิดมาไดพบนี้ได้พบพระพุทธศาสนาได่พบพระพุทธปฏิบัติเต็มสติกำลังความสามารถคนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้นั่นแนหะร้อยจะหาทั้ง ทักหนึ่งมันมีหรือเราเทียบกันทั้งโลกนีว่ายตั้ตอนหนึ่งมันตนะ้องมียุ่งกันหาแต่ความสุขแต่มันปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกข์กันทั้งนั้นไปที่ไหนบนอื้อทั้งหมดทั้งโลกทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอ,อแล้วมันจะเจอได้อย่างไงหาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว เจอแล้วที่นี่นาสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดสองไปที่ไหนเพราะเป็นจุดอันเดียวกันกับผู้ศรทธาที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ววิธีการก็วิธีการอันเดียวกันสิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใดไม่มีก่อนมีหลังความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดใครจะปฏิบัติเมื่อไหรก่ก็ได้พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ขัดข้อง เพราะทางเดินได้ประทานไม่แล้วคือปฏิปทาเครื่องนำเนยถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของัตผู้มีศาสนาก็มีทางที่จะค้นคุกไปได้ด้วยลำแบบับผู้ไม่มีนั่นสิหลักใจไม่มีเดือในใจไม่มีสาระของใจไม่มีสาระของใจไม่มีเอาแต่ภายนอกเป็นสาระทายแล้วก็หมดคุณค่า เอาความสุขไปไว้กับสิ่งโน้นสิ่งนี้ก็ไว้กับโลกนั้นโลกนี้ทวีนั้นทวีตนี้วัตถุสิ่งของเงินทองนั้นนี่เอาความสุขไปไว้นู้นเอาจิตใจไปไว้กับนู้นพอโน้นสลายไปหมดท่าที่นั้นไม่สลายเวลา,าจะตายก็หมดท่าอีกาหาความเป็นสาระไม่ได้เลยนั่นเรียกว่าคนขาดที่พึ่นเราไม่ใช่คนเช่นนั้นพลังสร้างที่พึ่งพนานจิตใจ พึ่งภายนอกเราได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัยมาพอสมควรพอรู้หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้างสาระสาคัญขึ้นภายในจิตใจที่เรียกว่าอัตตสมบัติหรืออริยทรัพย์ขึ้นภายในจิตใจใั้ตนตนอันเป็นทรัพย์อันกระเสริฐให้สมบูรณ์คงสิบขึ้นเดิมหล่ะมันขอให้มีความพยาย,ยามพยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทท้านั้นความลำบากลําบนเราอย่าถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นรู้มันอย่าอย่าถือ่าเป็นอารมณ์จะเป็นรู้ภรษาต่อการดำเนินของเราอันใดที่จะมันเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามอห้รีบเร่มขวนขวายเพราะความตายนั้นน่ะเซ็นทัญญาไว้แล้วกับเรามาต้องตายแน่ๆนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้นเราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตายเราทราบแต่ว่าจะตายเซ็นทัญญาไว้แล้วตีกลางไว้แล้วกับเราทุกคนแต่วันเวลาไม่ตีเราจะนอนใจหรือเขาไม่ตีวันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็น่าเป็นเมื่อไหร่ก็ได้ รีบเสียตั้งแต่บัดนี้อเชวะปิจ,จมาตับปังโธทญญามานังสุเวยะหิโนสั่งรันเตยนะมหะเตยเหนมาตินาควรทําจิตที่เป็นผลเป็นประโยชน์เป็นสาระสําคัญแต่ตกเสียในวันนี้ไม่ควรคานึงถึงวันนั้นวันนี้เพราะความตายที่เป็นเหมือนพญามัจุราชนั่นไม่ได้กําหนดเซรามเวลาว่าจะมาเมื่อ,อไรถ้าสายบ่ายโมงอะไรไม่ว่า แล้วามีใครที่จะรอดพ้นไปได้ปัญญาเฉลี่ยจะนาขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตยายใหญ่กว่าทุกสิก่งทุกอย่างเพราะผลต้นต้นคือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเป็นมาแล้วความตายจะมีนั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าเราทํยวาในแบบนี้อย่านอนไก่ กลางคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นเราจะไปสําคัญนั้นหมายอย่าหวังแปลความสุขความเปินกับมืดกับสว่างนั้นถ้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตาความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทําไมมีความทุกข์ปยูเต็มหัวใจด้วยกันหากว่าสิ่งนี้จะเอาความสุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือวาดมโนภาพเล่นั้น งานจริงเป็นเรื่องโมฆะพยายามจิตลงในจุดที่จะเป็นสุขเพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแก้จิตนั้นแล้วสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นนะงนงแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในท่าในขันในจิตใจของไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์แต่ละคนละคนเป็นเรือนรับรองทุกข์ทั้งหมดเมื่อเป็นงานจริงต้องสร้างเรือนรับรองรมขึ้นมาด้วยสติป,ปัญญาศรัทธาความ เชื่อความนัสายของท่าความเปลี่ยนให้ขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกํจาจัดสิ่งที่มืดมนอนการทั้งหลายนี้ออกเหลือแต่ความสว่างกระจ่างขึ้านภายในจิตใจทุนั่นแหละกลางคืนก็ตามกลางวันก็ตามเพนผู้มีราตรีอันเดียวเท่าน,านั้นนานนันว่าคือมีความสว่างสวา,ายอยู่ตลอดเวลาไม่ไดีโยมมาเป็นกลางวันกลางคืนููที่กายนั่นแหละคือผู้มีหลัก ผู้มีอรยาาิยสัพย์ผู้มีความสุขชุกอยู่ที่ใจการแสดงก็เห็นสมควรเป็นขอริสุขเพียงเท่านั้น